สวัสดีครับเป็นตัวนะครับ ผลดาวโจนส์ของเรานะครับ ประจำวันที่ เก้า ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ ผลออกบน หกเก้าศูนย์ นะครับ ล่าง สามเก้า นะครับ ก็เข้าเฉพาะ เลขเด่นศูนย์นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดก็น่าจะยังได้รับโชคอยู่นะครับ สำหรับตัวเจาะให้ก็หลุดไปนะครับ ดาวโจนส์นะครับประจำคืนวันจันทร์นะครับที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสาม นะครับ ผมขอตามนะครับอืมเลขเด่นนะครับ เลขเด่นนะ ขอวางให้นะครับ ศูนย์ และก็หกนะครับ ตัวเจาะสองตัวนะครับ ผมให้เป็น ศูนย์หกนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวเจาะหกนะครับ หกหกนะครับ หกสี่ หกเก้านะครับ และหกเจ็ดนะครับ ตัวกันนะครับ ให้ไว้สามชุดนะครับ เป็นตัวเลข สี่สี่นะครับ สามหนึ่ง และสามแปดนะครับ เลขสามตัวนะครับให้ไว้ สองชุดนะครับ เป็น หกศูนย์เก้านะครับ หกศูนย์สี่นะครับ ดาวโจนส์นะครับ ขอฟันให้นะครับ ก็ ฟันให้ศูนย์นะครับ เลขเด่นก็ มากัน สูสีกันนะครับ ทั้งศูนย์ทั้งหกนะครับ ก็สามารถเลือก นำไปวิ่งไปรูดได้ ทั้งสองตัวเลขนะครับ ตัวเจาะนะครับฟันให้ ศูนย์หกนะครับ ศูนย์สี่นะครับ และ หกสี่นะครับ แอดก็ขออวยใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ รับทรัพย์รวย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ